สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกที่แม่ส้มลงการทำอาหารที่จะทานในคลิปอะค่ะ ให้เพื่อนๆดูเพราะมีเพื่อนๆแนะนำมานะคะ วันนี้แม่ส้มจะทำผัดกะเพราเนื้อหน่อไม้ดองค่ะเพื่อนๆ ขั้นแรกก็ตำพริกกระเทียมนะคะ ตำตามนี้เลยค่ะ แม่ส้มใช้ทั้งพริกแห้งแล้วก็พริกสดค่ะ เพื่อ ความเผ็ดเนาะ แล้วก็ใส่พริกไทยลงไปด้วยค่ะ ส่วนอันนี้ เป็นกระทะที่แม่ส้มใช้ทอดไข่ไปแล้วเนาะ เอาพริกเนี่ยค่ะไปผัด ผัดให้หอมเลยนะคะเพื่อนๆ ผัดไป สักแป๊บหนึ่งเพื่อไม่ให้มันแบบมีความเหม็นเขียวอะค่ะ แล้วก็ใส่เนื้อสับลงไปจ้ะ ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ แล้วแม่ส้มเนี่ยก็จะใส่หน่อไม้ดองอะลงไปเลย เพราะว่า เอ่อ หน่อไม้ดองอะแม่ส้มอะไม่ได้ ไม่ได้ลวกอะค่ะ เพราะว่าถ้าลวกแล้วอะความหอมของหน่อไม้ดองอะเนาะ มันก็จะหายไป แม่ส้มชอบแบบมีกลิ่นนะคะ ก็เลยใส่ไปแบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวรอให้หน่อไม้ดอง เครื่องปรุง เอ่อ มันสุกไปพร้อมๆกัน ผัดนานอยู่ค่ะ เพราะว่าแม่ส้มเติมน้ำล้างครกไปเนาะ ก็ผัดจน จนน้ำในผัดกะเพราอะค่ะเพื่อนๆ แห้ง แล้วก็ใส่นี่จะเริ่มแห้งแล้ว ใส่พริกไทย พริกไทยอ่อน ใส่พริกไทยอ่อนลงไปด้วยนะคะ พอแห้งได้ที่แล้วก็ใส่กะเพรา กะเพราอันนี้ปลูกเองค่ะ ต้นอยู่หน้าบ้านเนาะ ใส่เยอะขนาดไหนก็ได้ ชอบค่ะ น้องแก้มก็ชอบกินใบกะเพรา แต่อันนี้แม่ส้มผัดกินเองนะคะ เด็กๆไม่ได้กินด้วย นี่จ้ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ น่ากินมาก ขั้นตอนต่อไปก็มาทำพริกน้ำปลาค่ะ อันนั้นเผ็ดแล้วนะ แต่ว่าเพิ่มความสะใจด้วยการทำพริกน้ำปลาเปรี้ยวเปรี้ยวๆค่ะเพื่อนๆ ใส่ทั้งพริกสด เอ่อ หอมกระเทียม ชูรส <laughs> ผงนัวนะ น้ำปลาแล้วก็บีบมะนาวจ้า แม่ส้มจะบีบมะนาวเยอะหน่อยนะ เพราะว่า เอ่อ ชอบความเปรี้ยวค่ะ แล้วก็ในเปลือกมะนาวมันก็จะหอมด้วยเนาะ นี่จ้ะ ใส่ผงนัวลงไป เติมพริกป่นลงไปนิดหน่อยให้มันหอมๆค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาเป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้า สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ส้มมีนี่ค่ะ ผัดกะเพราเนื้อ ใส่หน่อไม้ดอง แล้วก็มีต้ม ต้มผักกาดดองค่ะ ใส่หมูสามชั้น อันนี้ต้มไว้ตั้งแต่เมื่อคืนให้มันไปเปื่อยเนาะ ส่วนผัดกะเพราผัดเมื่อกี้นี้ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็นี่จ้า พริกน้ำปลานะคะ อันนี้เผ็ดไม่พอ <laughs> ต้องมีพริกน้ำปลามาแก้ม นี่จ้ะ ต้มผักกาดดองเนี่ย เวลาแม่ส้มกินเนี่ย แม่ส้มชอบใส่พริกนะคะ ขออนุญาตใส่พริกนิดนึง มันหอมดีค่ะ ให้รสชาติแบบหอมๆ แล้วก็มีนี่ด้วยนะคะ ไข่ดาว น้องแก้มอยากกินไข่ดาวที่ไม่ใส่ไข่แดง แม่ส้มก็เลยเอาไข่แดงของน้องแก้มมาใส่เป็นสี่ฟองไปเลยค่ะ มาจากเพื่อนๆ หาข้าวหาปลามานั่งกินกันเป็นเพื่อนกับแม่ส้มนะคะ มีเพื่อนกินข้าวอร่อยดีค่ะแซ่บค่ะ หืม ชื่นใจ มา น้องเว้ยมาสวัสดีครับแม่ลูก มา มาไหม คนป่วย คนป่วย
กับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องเว้ยป่วย ไปหาหมอมา <laughs> ปิดเทอมแล้วค่ะ นี่ค่ะ ราดพริกน้ำปลาไปอย่างนี้เลยนะโอ้ อืม มีเพื่อนๆถามว่า เห็นแม่ส้มกินหน่อไม้แต่ไม่กินยอดมัน จริงๆแล้วยอดมันอยู่แค่นี้นะคะ อันนี้คือเปลือกของมันมันกินไม่ได้เพื่อนๆเนี่ยขนาดจิกยังแข็งเลย นี่เพียงแต่ว่าแม่ส้มไม่ได้ปอกก่อน ยอดมันอยู่แค่นี้ค่ะ อันนี้เปลือกมันแข็งนะคะ วันนี้ปอกสตอมาสตอมันสุกค่ะ ถ้ามาปอกตรงนี้แล้วมันลื่นเนาะ มันก็จะกินยากหน่อยก็เลยปอกมาเลยดีกว่าค่ะ มีเพื่อนๆ ต่างชาติบอกว่าอันนี้คือถั่ว มันไม่ใช่ถั่วนะคะ It not bean นะคะ It it store ค่ะ It's so yummy ด้วยค่ะ เขาบอกว่าแม่ส้มมากินถั่วดิบได้ยังไง <laughs> บางคนก็ถามว่าอันนี้คืออะไรถั่วเหรอถั่วอะไรอะไรเงี้ย เขาจะไปหาซื้อมากิน ไม่ใช่ถั่วค่ะ สตอ สตอ is so yummy ค่ะ หอม ฝนตกค่ะ ชอบมาก ใส่พริกไทยอ่อนด้วยค่ะ หอมค่ะ อร่อย อุ๊ย อยู่ในครัว น้องไหว
ไหนอ่ะ
ตรงหม้อข้าวอะลูก เห็นไหมลูก
ขอดูไปชัดไหม
iPad นะลูก อยู่ตรงนี้นะ หน่อไม้ดองก็อร่อยค่ะ หน่อไม้อันนี้ก็อร่อย หน้าฝนหน่อไม้ขึ้นเยอะค่ะเพื่อนๆ
พ่อจะอุ้มไก่ย่างมา ก็คงจะไม่ได้คุยกับแม่ พ่อยังไม่ได้อะไร
รอก่อนลูก หืม เผ็ดแล้วค่ะ แม่ส้มใส่พริกเยอะมาก ใส่ทั้งพริกสดแล้วก็ พริกแห้งด้วยค่ะ อร่อยลงตัวมาก เปรี้ยว หอมค่ะ ผัดกะเพราต้องคู่กับไข่ดาวเนาะ อร่อย เดี๋ยวแม่ส้มทำคลิปเสร็จแล้วเดี๋ยวจะ ไปตำส้มตำให้แม่กินค่ะ แม่อยากกินส้มตำ ตำไทย ซื้อถั่วกลับไปสอยมะละกอบ้านน้องมาแล้วค่ะ อิ่มนะคะ กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม แม่ส้มฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ฝากดูโฆษณา เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้ม ช้อนทองแล้วก็เวหาด้วยค่ะ คลิปนี้แม่ส้มขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ